ส่องเทรนด์แฟชั่นลุคสปอร์ตของแอนสิเรียมในวัย ห้าสิบเอ็ด เห็นแล้วใจละลาย แซ่บทุกวันแบบไม่เว้นว่างให้หายใจกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงหน้าสวยรุ่นใหญ่แอนสิเรียมในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย เป็นหนึ่งคนที่ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ภาพนุ่งบิกินี่ออกมาแซบรับซัมเมอร์ซัมใจกันแบบรัวๆไปแล้ว คราวนี้ขอเปลี่ยนโหมดไปลุคสปอร์ตกันบ้าง เพราะนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วอีกหนึ่งอย่างที่สาวสวยคนนี้รักไม่แพ้กัน คือการออกกำลังกาย ไม่แปลกใจทำไมรูปร่างหน้าตาผิวพรรณยังดูสวยดูดี ดูเด็กไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด วันนี้จะพาไปส่องชุดออกกำลังกายของสาวแอนกันหน่อย ที่มีมาหลากหลายสไตล์ มีทั้งสวยเซ็กซี่ หรือจะน่ารักสดใสก็ยังได้ ดูแล้วละมุนไปหมด หนุ่มๆเห็นแล้วแบบนี้ ใจไม่ละลายไหวละคะ แต่จะมีชุดไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ